เช้านี้ที่หมอชิ
ไปดูความเคลื่อนไหวกันหน่อยนะคะบรรยากาศการเปิดรับสมัครสสแบบแบ่งเขตที่นครราชสีมาโคราชตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่การ
ครับ
เลือกตั้งครั้งนี้คือจะสู้ศึกกันดุเดือดเลยนะคะเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยมีสสแบบแบ่งเขตได้มากถึง16เขตนะคะคือมากที่สุดเป็นอันดับที่2ของประเทศไทยมากสุดก็กรุงเทพมหานครใช่ไหมคะ
ครับ ครับ 16 กรุงเทพ
ทีนี้ก่อนที่จะกกต.เนี่ยเปิดรับสมัครสสในไม่อีกกี่ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยปรากฏว่าหลายพรรคการเมืองค่ะคุณผู้ชมทยอยไปกราบไหว้ขอพรจากท้าวสุรนารีหรือว่าย่าโมกันตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะฉะนั้นแล้วไปติดตามบรรยากาศสดๆจากคุณชนะชัยแก้วผางนะคะรายงานสดมาจากอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีเชิญค่ะ
ครับ
ครับคุณผู้ชมครับก่อนกกต.จะเปิดรับสมัครสสแบบแบ่งเขตที่จังหวัดนครราชสีมาบริเวณสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะครับวันนี้มีบรรยากาศเกิดขึ้นที่ลานย่าโมนะครับตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเป็นต้นมาก็มีหลายพรรคการเมืองครับมาไหว้เอาฤกษ์เอาชัยขอพรย่าโมซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดนครราชสีมาตั้งแต่เช้าตรู่ช่วงเช้ามืดกันเลยทีเดียวนะครับและตอนนี้ก็ยังมีพรรคการเมืองนะครับทยอยมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองก็คือย่าโมนั้นตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปรวมไปถึง เห็นบอกว่าจะมีอีกประมาณ2พรรคนะครับที่จะเดินทางมากราบไหว้ตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเวลาตี 5พรรคการเมืองหลายพรรคในจังหวัดนครราชสีมาทยอยเดินทางพาทีมมากราบไหว้ขอพรเอาฤกษ์เอาชัยที่อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือบริเวณลานย่าโมแห่งนี้นะครับแม้ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยโดยการนำของนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคซึ่งจะนำผู้สมัครทั้ง16คน16เขตเลือกตั้ง ก็ทีมสสและผู้สนับสนุนกราบไหว้สักการะอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับในเขตเทศบาลนครนครราชสีมาตั้งแต่เวลาตี 5:09 น.นะครับเป็นเวลาเอาฤกษ์เอาชัยก่อนจะเดินทางไปยังอาคารชาติชายฮอในสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาเพื่อสมัครสสในช่วงเช้าวันนี้นะครับโดยนายประเสริฐเลขาธิการพรรคเพื่อไทยมั่นใจว่าครั้งนี้พรรคเพื่อไทยจะชนะการเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์ทั้งหมด 16 เขตโดยมั่นใจนโยบายหลักของพรรคที่ได้ปราศัยหาเสียงก่อนหน้านี้นะครับ จากนั้นเวลาตี 5:30 พรรคพลังประชารัฐแชมป์เก่านำทีมโดยนายวิรัชรัตนเศรษฐ์นะครับได้พาทีมสสมากราบไหว้ย่าโมเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งพรรคพลังประชารัฐก็ถือว่าเป็นแชมป์เก่านะครับเมื่อปี 2562 โดยมั่นใจว่าพรรคพลังประชารัฐจะสามารถรักษาฐานเสียงเก่าและชนะการเลือกตั้งเหมือนกับปี 2562 ที่ได้สสมากถึง 6 คนนะครับ หากย้อนกลับไปดูการเลือกตั้งปี 2562 จังหวัดนครราชสีมาซึ่งมีสส 14 คนนะครับพรรคพลังประชารัฐได้สส 6 คนพรรคเพื่อไทยได้สส 4 คนพรรคภูมิใจไทย 3 คนและพรรคชาติพัฒนา 1 คน ขณะที่การเลือกตั้งปี 2566 ที่กำลังจะมีขึ้นนะครับมีการแบ่งเขตเลือกตั้งใหม่จังหวัดนครราชสีมามีสสเพิ่มอีก2คนนะครับจาก 14 เพิ่มเป็น 16 คนการแบ่งเขตที่เปลี่ยนไปจึงทำให้สสหลายคนต้องหากลยุทธ์เข้าถึงประชาชนในเขตเลือกตั้งของตนให้ได้คะแนนเสียงมากที่สุดนะครับ คุณผู้ชมครับนอกจากบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่ลานย่าโมแห่งนี้แน่นอนว่า 8:30 เป็นต้นไปทางกกต.ก็จะเริ่มรับสมัครสสแบบแบ่งเขต ที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะครับทีมข่าวของเราจะยังเกาะติดบรรยากาศที่เกิดขึ้นครับตอนนี้กลับไปทางสถานีครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะก็ขอบคุณด้วยนะคะคุณชนะชัยแก้วผางนะคะรายงานสดมาจากนครราชสีมานะคะตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มคึกคักแล้วแน่นอนว่าแต่ละพรรคเนี่ยก็ต้องเอาฤกษ์เอาชัยกันก่อนไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะคะ
เช้านี้ที่หมอชิต